พี่เอ
ขาพี่ด้า
ต้องบอกก่อนนะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังคืออะไรรู้ป่ะด้าดีใจมากตอนแรกอ่ะ
อ่ะ
ได้ข่าวว่าพี่เอจะทำคอลลาเจนจำได้ว่าคราวที่แล้วที่มาบ้านพี่เอใช่ป่ะพี่เออ่ะส่งเป็นซองเงินเงินมาให้ด้า
ค่ะพี่ด้า ใช่พี่พลเอาซองเงินเงินมาเลยไอ้ซองนั้นอะซองเก่าอะเป็นซอง
ซองแบบ tester อ่ะ
test อะค่ะอ่ะ
เออ ค่ะ วันนั้นก็มาถ่ายรายการนั่นแหละ แล้วพี่เอบอกว่าน้องด้าน้องด้าเอาลองไปชิมหน่อย
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบ product ที่พี่เอจะทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นคอลลาเจน ตอนแรกก็คือเอาไปกินนะพี่เอ
ค่ะเอาไปกิน
ไม่ได้คาดหวังก็เออเออเออก็คือมันคงเหมือนคอลลาเจนทั่วๆไป
ค่ะ
แล้วด้าเป็นคนชอบตรวจร่างกาย พอด้าไปตรวจร่างกายใช่ก่อนหน้าที่จะกินของพี่เออ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือด้าไปหาศูนย์ wellness อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีการตรวจหาค่า
ค่ะ
telomear
ค่ะพี่ด้า
telomear มันก็คือตัวโครโมโซมนะตรง X อย่างเงี้ย
โครโมโซม
ซึ่งถ้าเกิดว่ามันสั้นเนี่ยหมายถึงว่าเราแก่เนาะ พอเราแก่ไปมันจะสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆใช่ปะไอ้
ค่ะ
telomear ตัวเนี้ยไปตรวจนะตอนแรกอะค่า telomear ได้อายุ 43 เนาะค่า
ค่ะ
telomear คือ 44
ค่ะ
เออแต่พอแบบได้
มากกว่าอายุจริง1 ปี
เออมากกว่าอายุจริง1 ปี แต่พอกินตัวเนี้ยโดยที่ยังไม่รู้ว่าพี่เอจะทำคอลลาเจน
ไม่รู้ยังไม่เป็นซองยังไม่เป็นกล่องแบบนี้นะคะอ่ะโยนมาเลยโยนมาเลยเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะนี่ test
เนี่ยเป็นอย่างนี้ พี่เอจะ นี่เป็นอย่างนี้บอกว่าน้องด้าน้องด้าอย่างนี้ เออ
tester tester นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะเป็น
ค่ะ
tester แบบนี้ค่ะนี่ค่ะเป็น tester แบบนี้เลยค่ะ
ซองเงินเงินแบบนี้ พอทานไปแบบเนี้ย3 เดือน แล้วก็ด้าจะตรวจร่างกายทุกๆ3 เดือนที่แบบค่าเจาะเลือดเพราะเราต้อง drip วิตามินอะไรอย่างเงี้ยเนาะหมอเขาแบบว่าอุ้ยคุณด้าค่า
ค่ะ
telomear เด็กลงอ่ะเท่ากับคนอายุ 31
โอ้โห
นี่ก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยเราไปทำอะไรมา เออทำอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าพอเจอพี่เอก็มองพี่เอพี่เอคอลลาเจนที่สั่งเพราะว่าด้าเป็นคนไม่ค่อยกินวิตามินเยอะบอกว่าไอ้คอลลาเจนอ่ะมันมีส่วนผสมอะไรอ่ะเพราะล่าสุดอ่ะหมอชมว่าแบบเออเราแบบค่า telomear เราอ่ะเด็กลง
เด็กลงก็คือเส้นเทโลเมียร์ของเราก็จะยาวขึ้น
ใช่ยาวขึ้นแบบนี้
ใช่
เออ ไปไปมามาอ๋อ นี่พี่เอบอกว่าน้องด้า
เฉลยนะคะ
นี่ไง A Secret ในเนี้ยเขามีสารสกัด
สารสกัดจากเปลือกสนจากนิวซีแลนด์สารสกัดจากเปลือกสนนิวซีแลนด์เรามีใบการันตีด้วยเลยค่ะพี่ด้า
ที่ชื่อ อ่า ว่าทำให้แบบว่าค่า telomear เนี่ยมันเยอะยาวขึ้นได้
ยาวขึ้น
44%
ใช่ตอนนี้หมอตรวจแล้วพี่ด้าก็เป็นอดีตอายุ31 แล้วนะ
เออเนี่ย สาม ก็ตอนนี้คือใครถามว่าอายุเท่าไหร่ 31 จ้ะ
31 ค่ะเพราะเราไม่บอกอายุจริงเราบอกอายุเฉลี่ยไอเดียค่ะ
ใครที่บอกว่าอยากกินคอลลาเจนที่ทำให้เด็กลงนะ ลองไปซื้อดู A Secret ค่ะ
นะ
อันนี้คือตอนแรกลองแบบไม่คาดหวัง แต่ตอนนี้คือ love เลยรักเลย เพราะมันทำให้แบบว่าหน้าเด็กลงได้ค่ะ
พี่เอเป็นเจ้าของนะคะพี่เอเป็นเจ้าของเองเพราะฉะนั้นต้องใส่สิ่งที่ดีที่สุดนะพี่ด้ายิ่งให้น้องกินคนที่เรารู้จักกินอ่ะถ้ากินไม่ดีต้องโดนด่าแน่นอน
ใช่ เออ ใช่แต่เมื่อกี้พี่เอพูดแล้วนะคะว่าน้องด้าน้องด้าพี่เอให้กินเป็นปีแล้วเนาะวันนี้อุดหนุนพี่เอบ้าง
ขอบคุณมากค่ะพี่ด้าค่ะ
เปิดเลยค่ะ เปิดบิลน้องด้าซื้อ100 กล่องค่ะพี่เอ
โอเคขอบคุณค่ะน้องด้าขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะน้องด้าค่ะขอบคุณมากขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณน้องด้า
ลองซื้อลองซื้อ
ลองซื้อนะคะนะ
ชอบรสชาติอร่อยด้วย กด